สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ถ้าคุณนิ่งเงียบไม่สนใจเขาจะเกิดอะไรขึ้น เช็คพลังงานของเขาและคุณหน่อยนะคะ ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ เมษ พิจิก เมถุน กุม เขาเป็นคนที่ จริงๆความอดทนก็สูงอยู่นะ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งอะ ที่แบบ ถ้าไม่เอาแล้วคือไม่เอาเลยอะ เป็นคนรักแรงเกลียดแรง แล้วก็ เจ้าคิดเจ้าแค้นด้วย เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบอก ไม่ค่อยอธิบาย ชอบเก็บ ชอบออกแนวเก็บกด เก็บความรู้สึกเก่ง เก็บอาการเก่ง เก็บไปคิด เก็บไปเครียด เก็บไปนอยอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขางอนน่ะ ต้องสังเกตเอาเองว่าเป็นอะไร งอนหรือเปล่า งอนเรื่องอะไร คือต้องหาเหตุผลด้วยตัวของคุณเองนะ เพราะเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบพูด ไม่ชอบบอก แต่อาการก็ค่อนข้างชัด <laughs> ตัวคุณล่ะ ลัคนาหรือราศีของคุณเป็นยังไงเอ่ย เมษสิงห์ธนู มีน ตุล คุณเป็นคนตรงไปตรงมา มั่นใจในตัวเอง เด็ดขาดชัดเจน เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว แล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง อาจจะใจร้อน ในบางครั้ง คือเป็นคนแบบโกรธง่ายแต่หายเร็วอะ แล้วก็คือถ้าได้โวยวาย ถ้าได้โมโห ถ้าได้ด่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จบ ไม่ยืดเยื้อนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเขาอะ คุณจะเป็นแนวแบบ ออกแนว โมโห แล้วก็โวยวาย โวยวาย แล้วก็คือจบ แล้วก็ไม่มีอะไรติดค้าง ก็เคลียร์ไปเป็นเคสเคสไป แต่ของเขาจะเป็นแนวแบบ ถ้าโกรธแล้ว เก็บเงียบไม่พูด แล้วก็ ต่อให้เคลียร์แล้ว เรื่องจบแล้ว ก็ยังฝังใจ ก็จะยังเก็บเอาไว้ในหัว พร้อมที่จะ งัดมันออกมาได้ทุกเมื่อที่แบบทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ ก็จะไหลมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยทิ้ง แต่คุณคือจบแล้วจบเลย อารมณ์นั้นนะคะ <laughs> คุณก็เป็นคนดื้อคนหนึ่ง คือคุณกับเขามีความดื้อ ดื้อต่างกัน เขาดื้อเงียบ แต่คุณน่ะดื้อแบบ โผงผาง ดื้อแบบโวยวาย ถ้าไม่พอใจขัดใจก็คือแบบโวยวายเลย แสดงออกเลยว่าฉันไม่พอใจ ค่อนข้างชัด แต่เขาอะ จะเป็นแนวแบบดื้อเงียบ ไม่พูด ไม่หือไม่อือ แต่ก็ไม่ยอมอะไรแบบนั้นอะ <laughs> โอเค ทีนี้ ถ้าดูจาก บุคลิกลักษณะของคุณแล้วเนี่ย คุณน่าจะไม่เป็นคนเงียบนะคะ แต่ คลิปเนี้ยเราจะมาดูกันว่าถ้าคุณนิ่งเงียบ เป็นฝ่ายนิ่งเงียบบ้าง ไม่พูดไม่หือไม่อือ ไม่อะไรกับเขา ไม่สนใจเขาเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น เขาจะทำยังไง เขาจะเป็นยังไง โห เขาก็ไม่สนใจแฮะ คือมันเป็นไปได้อย่างหนึ่งว่าที่เขาไม่สนใจเพราะว่า มันไม่ใช่วิถีของคุณน่ะ คือปกติเขาจะรู้ว่าถ้าคุณโกรธ ถ้าคุณไม่พอใจ คุณจะโวยวาย แต่ถ้าคุณไม่โวยวาย ก็แสดงว่าคุณก็คงไม่เป็นไรมั้ง <laughs> อะไรแบบเนี้ย นึกออกไหม คือ มันจะกลายเป็นว่าเขาไม่เข้าใจ เขาคิดว่าคุณก็คงไม่เป็นไรหรอก เพราะถ้าเป็นน่ะ คุณก็คงจะโวยวายไปแล้ว คุณก็คงจะด่าเขาไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งด้วยบุคลิกของเขา ความเป็นตัวตนของเขา เขาก็จะ ถ้าคุณหายไปเขาก็หายเหมือนกัน เขาก็นิ่งของเขาเหมือนกัน แล้วก็จะมีการแบบงัดข้อกันเบาๆ ประมาณว่า ใครจะทักมาก่อน ใครจะเริ่มคุยก่อน อะไรประมาณนั้นน่ะ ดูสิ แต่เขาก็ไม่ไปไหนนะ แต่เขาก็ไม่ไปไหนนะ คือ เขาอาจจะหายไปสักพัก คือลองดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเขาอยากคุยกับคุณอ่ะ เขาก็จะทักคุณมาเอง ไม่ได้หายไปเลยอะค่ะ ไม่ได้แบบปล่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกแหละ เราว่าเขาน่าจะคิดว่าคุณไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้น เพราะบุคลิกของคุณ ความเป็นคุณ ถ้าคุณโกรธ คุณต้องโวยวาย เขาจะจำแบบเนี้ย เขาจะคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นอาการเงียบ อาการนิ่ง แสดงว่าไม่ได้โกรธมาก หรือไม่ได้งอนอะไรมาก แล้วเขาก็จะแบบว่า โอเค งั้นก็เอาไว้ก่อนได้ คือไม่อะไร หรือกว่าจะรู้ตัวว่าคุณโกรธ คุณงอน หรือคุณไม่พอใจอะไรเขาเนี่ย ก็ใช้เวลาพอสมควร อาจจะมา เอ๊ะ ทำไม หายไปนาน ทำไมนิ่งเงียบผิดปกติ อะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะมีเอ๊ะได้บ้าง แต่อาจจะช้า ความรู้สึกช้าหน่อย นะ แล้วเขาก็จะทักมาเอง เขาก็จะแบบติดต่อคุณมาหรืออะไรมาเองนะคะ แล้วถ้าคุณใช้วิธีเนี้ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันจะเป็นยังไง มันจะดีขึ้นไหม ใช้วิธีแบบนิ่งเงียบไม่โวยวาย มันจะดีขึ้นไหมอะ ดีขึ้นนะ มันก็ดี มันจะสงบอะค่ะ มันจะสงบ มันจะบอกว่าดีขึ้น แบบ มันออกเป็นความสัมพันธ์ที่สงบ ไม่ต้องทะเลาะกัน แต่เรารู้สึกว่าที่ไม่ทะเลาะกัน ไม่ได้หมายความว่าคุณ ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องเคืองอะไรนะ เพียงแต่ว่ามัน จะเป็นลักษณะที่ว่า เขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณโกรธหรืองอนอะไรขนาดนั้น แล้วก็ด้วยความที่คุณไม่โวยวาย มันก็เลยไม่เป็นเรื่อง มันก็เลยไม่เป็นชนวนให้ต้องทะเลาะกัน มันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่สงบ แล้วความพึงพอใจของคุณล่ะ แต่ว่า เราว่าถ้าจากไพ่นะ มันมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะ สงบ แล้วก็ มีความมั่นคงมากขึ้น แต่อาจจะต้องใช้เวลา มันจะต้องแบบ เรียนรู้กันน่ะ คือหลังจากที่ตอนแรกคุณอาจจะเป็นคนที่โวยวายชัดเจนตรงไปตรงมา โกรธก็คือโกรธก็คือบอกเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคุณเลือกที่จะใช้วิธีนิ่งเงียบ เขาก็ต้องมาปรับทำความเข้าใจใหม่ว่า อ่ะ แบบเนี้ยคือคุณไม่โอเคแล้วนะ หรือว่ามันเกินความโมโหแบบปกติแล้ว ถ้าเงียบคือโมโหจริงๆ คือโมโหสุดขีด หรือว่าแบบ พร้อมที่จะเท พร้อมที่จะเลิก พร้อมที่จะตัดใจแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเรียนรู้จุดนี้ก่อน พอมีการเรียนรู้มันก็อาจจะเกิดการปรับตัว ปรับตัวเสร็จปุ๊บ อ่ะ ก็ความสัมพันธ์มันก็อาจจะราบรื่น และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ การที่คุณไม่โวยวายมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่อย่างที่บอกค่ะ ไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องแบบว่ามีการแบบโต้เถียงขัดแย้งอะไรกัน เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความนิ่ง มีความสงบ มีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่อาจจะต้องมีการตกลงกันก่อนนะ ต้องคุยกันก่อนนะ ให้เขาเข้าใจก่อนนะว่า เพราะอะไรถึงนิ่งเงียบ แล้วถ้าฉันนิ่งเงียบไปแบบนี้คือ ฉันไม่โอเคแล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือ หรือคุณอาจจะไม่ต้องบอกเขาเองก็ได้ แต่ว่ามันจะต้องมีการเรียนรู้ก่อนอะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ให้เขาเข้าใจก่อนว่า แบบเนี้ยคือไม่ได้แล้ว แบบนี้คือคุณแบบ จะไม่ทนแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่แรกๆอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจนะ ต้องบอกก่อน แรกๆเขาอาจจะแบบว่า ไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้รีบง้ออะไรขนาดนั้น เพราะรู้ตัวช้า เพราะไม่ชิน กับอาการเงียบของคุณ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะโกรธ <laughs> นะคะ ก็อย่าไปโกรธเขาแล้วกัน ถ้าแรกๆคุณเพิ่งใช้วิธีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ